แจ็ควิลนักแสดงผู้รับบทเป็นคิด Loki กลายเป็นคนไร้บ้านในวัย 17 ปีอย่างนั้นหรือ เรียกได้ว่ากลายเป็นที่พูดถึงเต็มโลกโซเชียลเลยละครับ โดยเฉพาะในหมู่ของแฟนๆ ที่ติดตามหนังมาเวลหลังจากที่น้องแจ็ควิลนักแสดงเด็กที่กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง หลังจากที่เขาได้รับบทเป็นตัวละครคิด Loki ในซีรีส์ของมาเวลออกมาโพสต์คลิปลงบัญชี TikTok ของตัวเอง เพื่อขอความช่วยเหลือหลังจากที่เขากลายเป็นคนไร้บ้านในวัย 17 ปี โดยภายในคลิปเนี่ยตัวแจ็ควิลเขาได้แนะนำตัวเองครับว่าเขาเป็นนักแสดงที่เคยมีผลงานอะไรมาบ้างในอดีต ก่อนที่เขาจะบอกว่าตอนนี้เขาต้องประสบกับปัญหาความรุนแรงภายในครอบครัวครับจนทำให้เขาเนี่ยต้องหนีออกมา นอกจากนั้นเขายังต้องต่อสู้กับปัญหาด้านสุขภาพจิตอีกด้วย เขาอธิบายครับว่าเขาได้พยายามติดต่อไปยังหน่วยงานสังคมสงเคราะห์และเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟังไปจนหมดแล้ว แต่ทางหน่วยงานเนี่ยก็ยังไม่ทำอะไรครับ โดยแจ็คเนี่ยบอกว่าเขาไม่มีที่ไหนให้ไปอีกแล้วครับ เขาต้องอาศัยนอนตามข้างถนน และบนรถเทรลเลอร์ที่กระจกหน้าต่างแตก ซึ่งมันไม่ปลอดภัยเอาซะ